จากร้านอาหารปื้นเมืองลำปางค่ะ ฉันอังวราบุรณชาครค่ะ
กับผมนายพิพัฒน์พงษ์ดำรงชัย
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำอาหารของทางร้านที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองเลยค่ะ ซึ่งเมนูแรกที่จะมาแนะนำก็คือแกงฮังเลค่ะ ฮังเลของจังหวัดลำปางก็จะมีความแตกต่างจากจังหวัดอื่นค่ะ จะแตกต่างตรงที่ผงฮังเลค่ะ ก็จะมีผงฮังเลทั้งสองแบบ ก็คือผงฮังเลที่เป็นเครื่องเทศนะคะ แล้วก็ผงฮังเลที่เป็นขมิ้นค่ะ โดยที่ผงฮังเลที่เป็นเครื่องเทศเนี่ยจะประกอบไปด้วยเครื่องเทศทั้งหมด เก้า อย่างนะคะ เริ่มจากตัวพริกแกงก่อนนะคะ พริกแกงจะประกอบไปด้วยพริกแห้งจินดาค่ะ เม็ดเล็ก และพริกแห้งจินดาเม็ดใหญ่ค่ะ กระเทียมหอมแดงและกะปิจืดค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็จะเป็นตัวข่าค่ะ จะนำมาโขลกเข้าด้วยกัน แล้วก็ออกมาเป็นพริกแกงฮังเลค่ะ ในส่วนของเครื่องเทศนะคะ ก็จะมีขมิ้นค่ะ แล้วก็มีผงแกงฮังเลแบบเครื่องเทศนะคะ ที่กล่าวไป แล้วก็ผงแกงฮังเลแบบขมิ้นค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ นอกเหนือจากนั้น เราก็จะมีความหวานจากน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็มีกระเทียมดองและน้ำกระเทียมดองค่ะ ก็ให้ความเปรี้ยวจากมะขามค่ะ ขิง แล้วก็ถั่วค่ะ เนื้อสัตว์หลักนะคะ ของเราจะเป็นสามชั้นค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อแดงในส่วนของสันคอค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เมื่อเราทำพริกแกงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะนำเนื้อสัตว์นะคะ มาหมักกับพริกแกง แล้วก็เครื่องเทศทั้งหมดค่ะส่วนใหญ่จะหมักไว้ประมาณหนึ่งคืนค่ะ แล้วก็ในวันรุ่งขึ้นก็จะนำมาเคี่ยวในกระทะ ก็จะใส่น้ำปริมาณเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เคี่ยวในตอนแรกก็เราก็จะใส่ขิงกระเทียมดองไปเบื้องต้นก่อนนะคะ เคี่ยวไปจนเปื่อยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะค่ะ หลังจากนั้นก่อนจะยกเตาขึ้นเราถึงจะใส่ขิง แล้วก็ถั่วลิสงอีกรอบหนึ่งนะ ก็จะได้เป็นแกงฮังเลค่ะ สูตรเฉพาะของลำปางค่ะ เมนูถัดไปที่ร้านจะนำเสนอนะคะ ก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวของที่ร้านจะเป็นขนมจีนที่ใช้กระดูกหมูนะคะ แล้วก็สูตรพริกแกงของทางลำปางเนี่ยจะไม่ได้ใส่ถั่วเน่า แล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำเลือดลงไปในน้ำแกงค่ะ รสชาติก็จะมีความแตกต่างจากจังหวัดอื่น โดยเริ่มจากตัวพริกแกงก่อนนะคะ เราก็จะใส่พริกแดงจินดาเม็ดเล็กค่ะ พริกแดงจินดาเม็ดใหญ่นะคะ กระเทียมค่ะ หอมแดง แล้วก็กะปิจืดค่ะ แล้วก็รากผักชี แล้วก็เรานำทั้งหมดมาโขลกเข้าด้วยกัน แล้วก็จะออกมาเป็นตัวพริกแกงตัวนี้นะคะ ขั้นตอนการทำก็คือเราจะนำพริกแกงไปผัดในกระทะกับน้ำมันจนพริกแกงสุกนะคะ จากนั้นเราจะใส่หมูสับ แล้วก็กระดูกหมูลงไปผัดให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะตั้งน้ำและนำพริกแกงกับกระดูกหมูที่เราผัดแล้วเนี่ยลงไปเคี่ยวค่ะ เมื่อเคี่ยวไปเรื่อยๆจนหมูเริ่มเปื่อยนะคะเราถึงจะใส่เลือดหมูค่ะ แล้วก็เราอย่าลืมนะคะใส่ตัวรากผักชีที่เรามัดไว้เนี่ยลงไปด้วยเป็นเคล็ดลับค่ะในการเพิ่มความหอม ก่อนที่จะยกขึ้นนะคะเราก็จะใส่มะเขือเทศส้มค่ะแล้วก็ดอกงิ้ว ค่ะก็เป็นอันเสร็จค่ะแล้วก็จะทานคู่กับผักสดนะคะอาจจะเป็นถั่วฝักยาวหรือว่ากะหล่ำปีฝอยก็ได้ค่ะ